ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันนี้ ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่จะได้สนทนากับท่านทั้งหลาย ประเด็นแรกครับ ข้อเสนอของนายบวรศักดิ์อุวันโน ประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งไปเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นที่จังหวัดอุดรธานี มีการเจอกับแกนนำอย่างคุณขวัญชัยไพรพนาที่นั่น พร้อมกับมีข้อเสนอ ที่จะจัดตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติ สร้างบรรยากาศให้มีการปรองดองกันทั้งประเทศ ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิเก้าคน คู่ขัดแย้งห้าคน โปรดเกล้าโดยพระมหากษัตริย์มีอำนาจศึกษาหาทางออกความขัดแย้ง จากงานศึกษาไว้แล้วของหน่วยงานราชการต่างๆจากนั้น จะเสนอร่างกฎหมายอภัยโทษ ให้กับคนที่ให้ข้อเท็จจริง เยียวยาผู้เสียหาย และได้รับผลกระทบ ในเวลาการทำงานห้าปี หลังจากนั้นก็มีข้อเสนอ นะครับ ประเภทส่งเฝือกภาษาฟุตบอลเขาเรียกว่าส่งบอลและก็ส่งเฝือกตามด้วย ก็คือนายวันชัยสอนสิริ ก็เสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไปคุยกับพันตำรวจโททักษิณ แล้วก็ นะครับดราม่ากันสุดๆว่าอย่าได้ไปคุยกันสองคน ควรจะมีคนอื่นอยู่คุยด้วย เพราะว่าคุยสองคนถูกมองว่าเกี้ยเสียกัน หนังสือพิมพ์หลายฉบับ ก็นำความไปพาดหัว ในฉบับเช้าของวันนี้ ผมเองก็แลเห็นว่า ความคิดเห็นไม่ว่าจะเป็นซีกของพรรคประชาธิปัตย์ ก็ออกมาในลักษณะนี้นะครับ ก็เล่นบทท่อง คือต้องหาคนผิดให้ได้ก่อนคิดนิรโทษ หลากหลายความคิดเห็นนั้น เราเองได้แลเห็นอย่างชัดเจนว่า แต่ละคนนั้น มีความต้องการอยู่ในตัว รูปแบบความคิดต่างๆแต่วิธีการนำเสนอ ที่ประเภทว่าหวังดีประสงค์ร้ายนั้น น้ำผึ้งอาบยาพิษนั้นก็ผสมปนเปกันไปหมด พานทองแท้ชินวัตรเนี่ยนะครับก็เสนอหลักการ ซึ่งพวกเราเองก็พูดกันมา ยาวนานและก็ยังเห็นพ้องเป็นจุดยืน ชัดเจนอยู่ก็คือให้มีความยุติธรรมก่อนการปรองดอง นี่ก็เป็นรูปธรรมมากที่สุด ว่ากราบใดนี่นะครับ ที่ยังไม่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นการปรองดอง ก็ยากที่จะตามมา แต่ห้วงระยะเวลากับข้อเสนอนั้น เราต้องตั้งหลักกันก่อนว่า คณะกรรมาธิการยกร่าง ซึ่งเขาเองเนี่ยนะครับ พิจารณากันมาจนถึงเข้าหมวดว่าด้วยการปรองดอง และก็นำเสนอ ชนิดที่ว่าไม่ต้องรับผิดชอบอะไรหลังจากนี้ ว่าคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติ ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในห้าปี นับตั้งแต่นี้นะครับ ได้มีการตั้ง ผู้ทรงคุณวุฒิเก้าคน คู่ขัดแย้งอีกห้า เพื่อจะสร้างความปรองดองความสมานฉันท์ขึ้นมาภายในชาติ เวลานี่นะครับถัดไปจากนี้ห้าปี คณะกรรมาธิการยกร่าง ก็ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว แต่ทันทีที่หยิบยก เรื่องปรองดองขึ้นมานั้น ทำให้ประชาชนจำนวนหนึ่งลืมไปแล้วว่า ก่อนหน้านี้คณะกรรมาธิการยกร่าง ได้ร่างรัฐธรรมนูญชนิดที่สวนทางกับหลักการประชาธิปไตย ที่มาของนายกไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งก็ได้ ผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับอำนาจแทบไม่มีเหลือ ขั้นตอนในแต่ละขั้นตอนกว่าจะได้เป็นผู้แทน แทบจะรากเลือดก็ว่าได้ บัตรเลือกตั้งไม่ต้องใส่เบอร์ เพราะว่าใส่เบอร์ในประชาชนซื้อได้ นโยบายก็ห้ามประชานิยม วุฒิสภาเสนอกฎหมายได้มีอำนาจมากกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายกจะตั้งครม.ต้องให้วุฒิอนุมัติก่อน โยกย้ายข้าราชการก็ใช้คณะกรรมการนี่นะครับ ซึ่งตั้งเข้ามา ชุดหนึ่งซึ่งจะดูแลการโยกย้ายแต่งตั้งในระดับปลัดกระทรวง อำนาจของรัฐบาลเนี่ยนะครับแทบจะไม่มีเหลืออะไรเลย ทั้งที่ประเทศเนี่ยนะครับภายหลัง ที่จะมีการคืนอำนาจกัน สภาพนี้นะครับแสนสาหัสที่จะต้องพลิกฟื้นประเทศไทย แต่กฎหมายนี่นะครับ สูงสุดของประเทศรัฐรัฐธรรมนูญนั้นล็อกเอาไว้ทั้งหมด เพิ่มอำนาจให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยมาตราเจ็ด ที่จะให้มีการตีความเนี่ยครับเรื่องคำว่าวิกฤตเพื่อให้เปิดทางให้นายกมาตราเจ็ด แล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็แลเห็นหน้าศาลรัฐธรรมนูญก็รู้ว่า ทุกประตูนั้นเปิดเข้าสู่ นะครับคนนอกที่ไม่ได้มาจากประชาชนทั้งสิ้น มาวันนี้ก็เล่นบทซันตาคลอสไปภาคอีสาน นะครับโชว์ความว่า ต้องการตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติขึ้นมา แล้วก็หาทางนี้นะครับดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในห้าปี ห้าปีนี้นะครับเรื่องราวต่างๆไม่รู้ไปถึงไหน ในส่วนของประชาชนก็ต้องติดคุกต่อไปอีกห้าปี เราเองก็แสดงจุดยืนมาโดยตลอดว่า ควรจะร่วมปลดปล่อย ประชาชนให้แล้วเสร็จ ส่วนแกนนำเนี่ยนะครับให้เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่เท่าเทียมกัน ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ยังไม่เท่าเทียมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทันทีที่นายบวรศักดิ์เสนอนั้น ไอ้ประเภทที่มีความเคี่ยวลากดิน ก็เสนอทันทีว่า ให้พลเอกประยุทธ์ไปคุยกับพันตำรวจโททักษิณ ทั้งที่ข้อเสนอนี้เนี่ยนะครับ จะได้รับการปฏิเสธจากพลเอกประยุทธ์ ชนิดที่ รุนแรงที่สุด แล้วก็จะมีการพูดง่ายๆว่าส่งเฝือกไปให้เลย พลเอกประยุทธ์ก็ต้องเล่นบทว่าผมจะไปเจรจานะครับกับคนหนีคดีได้ยังไง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับบรรดาเนี่ยนะครับกปปสเอ่ยอะไรเอ่ย ก็เรียงหน้าเข้ามากระทืบพันตำรวจโททักษิณ ภาษาฟุตบอลเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าส่งลูกพร้อมกับส่งเฝือกไปให้ นายวันชัยสอนสิริเนี่ยนะครับ จุดยืนความคิดตลอดระยะเวลาก็เป็นที่ประจักษ์ชัด อยู่ดีๆเนี่ยนะครับ ไม่ได้คิดประเภทที่ เสนอมาด้วยท่ามกลางความหวังดีของประเทศ ลองไปดูเทปในรายการเนี่ยนะครับที่ออกช่องฟ้าวันใหม่ หลังจากอดีตนายกยิ่งลักษณ์นี่นะครับถูกสนชโหวต ถอดถอนด้วยเสียงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไม่ถอดถอนสิบแปดนั่น มีอดีตนักร้องแก่คนหนึ่งนักร้องผู้หญิงนะครับ ก็อ่านแถลงการของนายกยิ่งลักษณ์ นายวันชัยนี่แหละครับนั่งจัดรายการด้วยทำท่าอ้วกอากอ้วกอากในรายการ ทุกอย่างนี้นะครับ ไม่ได้คิดความรู้สึกว่าสังคมไทยนั้น เขาจะมีความรู้สึกอย่างไร แต่อ่านแถลงการไอ้นี่ก็ทำหน้าทำท่าเศร้าสร้อยกระริกกระรีนี่นะครับ แบบเสแสร้งกันนะครับแบบแสดงกันทั้งคู่ นายวันชัยก็ทำท่าอ้วกแตกอ้วกแตนอยู่ในรายการนี่แหละครับบอกหากระโถนมาจะ ผมดูรายการโทรทัศน์ผมนึกไม่ถึงว่าคนที่เป็นสปชนั้น จะได้แสดงความรู้สึกกันอย่างนั้น แต่ทันทีเนี่ยนะครับที่เสนอได้พาดหัวข่าว และก็เรียกคนมากระทืบพันตำรวจโททักษิณต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หลักใหญ่ใจความณวันนี้ การเสนอเนี่ยนะครับการปรองดองตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติขึ้นมานั้น และให้ใช้เวลาห้าปีนั้น ไม่มีอะไรแล้วครับนอกจากซื้อเวลา เพื่อแลกกับเนื้อหาของรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาที่ไม่เป็นประชาธิปไตย รู้ทันกันทั้งนั้นเลยครับ เพียงแต่ว่าสังคมไทยบางครั้งเนี่ย ก็มีความเผลอเรอ ว่าการเสนอให้คนดีกันเนี่ยผมเองก็เห็นด้วยนะครับ แต่เราเนี่ยครับต้องดูที่เจตนาของผู้เสนอ เราต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าคณะกรรมาธิการยกร่าง ซึ่งขนาดเนี่ยนะครับไปสาบานตน ต่อพระแก้วมรกต ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง พระสยามเทวาธิราช ว่าจะจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จะพาสังคมไทยให้ข้ามพ้นความขัดแย้ง ปรากฏว่าเสนอเนี่ยนะครับ ที่มาของอำนาจสวนทางกับหลักประชาธิปไตยของโลก มาวันนี้เนี่ยนะครับไปภาคอีสาน ก็ไปคุยเนี่ยนะครับ คนเสื้อแดงใครก็มาคุยก็ได้ เราใจง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องการปรองดองนั้นเนี่ยนะครับ อีกห้าปีทอดยาวไปข้างหน้า ซึ่งวันนั้นไม่รู้ว่านายบวรศักดิ์ไปอยู่ที่ไหนแล้ว แต่ว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ที่ร่างกันมาก่อนหน้านี้ ทำลายนะครับสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนไปเบ็ดเสร็จนั้น พูดได้ง่ายว่าเอาเมฆไปแลก เอาอากาศไปแลก ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมแล้วครับและความจริงก็แลกกันไม่ได้ ถ้าจะปรองดองเนี่ยครับแลกกับความไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย ในวันที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยแล้ว ผมเองก็เห็นว่าหลักการประชาธิปไตยนั้น ก็ต้องว่าด้วยหลักการประชาธิปไตย เรื่องปรองดองก็ต้องว่าด้วยการปรองดอง ไอ้ประเภทหวังดีประสงค์ร้ายเนี่ย แล้วว่าคิดว่าจะเคี้ยวหมู ความจริงนี่นะครับคู่ขัดแย้งแต่ละฝ่ายเนี่ย ไม่ใช่ว่าแกนนำไปเจอกันแล้วจะต้องทะเลาะกันจะต้องฆ่ากัน สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้ความคิดของฝ่ายที่มีอำนาจเนี่ย มีความต้องการอะไร ที่ผมพยายามยกตัวอย่างในอดีตสมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ สืบทอดต่อกันมาถึงพลเอกเปรมติลสุรานนท์ พลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ภาพลักษณ์จะไม่ดี ในความรู้สึกของคนบางคน ทำแกงเขียวหวานไก่ใส่ปรันดี แต่ที่มากกว่านั้นก็คือว่าพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์นั้น เป็นคนที่มีจิตใจนักเลง ตัวเองก็รู้ว่าผิด เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ ด้วยการยึดอำนาจครั้งที่สอง หลังจากยึดอำนาจหกตุลาคมหนึ่งเก้า แล้วก็มายึดอีกครั้ง ยี่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ หกตุลาคมหนึ่งเก้าให้นายธานินทร์ไกรวิเชียรเป็นนายก ที่เรียกว่ารัฐบาลหอย บรรดาคณะนายทหารสภาปฏิรูปการปกครองแผ่นดินทำหน้าที่เป็นเปลือกหอย รัฐบาลเป็นหอย อยู่ไปอยู่มาเนี่ยนะครับเปลือกหอยยึดอำนาจจากหอย พลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ ก็เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี จากเหตุการณ์หกตุลาปีหนึ่งเก้า ถึงยี่สิบตุลาปีสองศูนย์นั้น มีนิสิตนักศึกษาประชาชน มีกบฏยี่สิบหกมีนาสองศูนย์ ก็ติดคุกอยู่ที่บางฝางรอกันอยู่แล้ว พลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์เนี่ยนะครับเข้ามาเป็นนายก ประกาศทันทีว่าเราไม่มีเวลาทะเลาะกันอีกแล้ว แล้วก็นิรโทษคนที่อยู่ในเรือนจำหมดสิ้น และตัวเองก็ปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ในท่ามกลางนี่นะครับบรรยากาศของชาติ ป่าเขาลำเนาไพร มีกองกำลังของกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยของพรรคคอมมิวนิสต์ วันที่พลเอกเกรียงศักดิ์ต้องพ้นจากตำแหน่ง ก็เป็นคนที่พาพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกคนต่อมาเข้าเฝ้า บรรยากาศแบบนี้เราไม่เคยแลเห็น ในการเมืองไทยว่าคนมาแทนกับคนเก่านั้น จะต้องฟัดกันชนิดที่จมเขี้ยวกัน แต่นักเลงอย่างพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ไม่ได้เป็นเช่นนั้น หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พลเอกเปรมก็ต่อเนื่องได้ หกสิบหกทับสองสาม โดยข้อเสนอของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เวลานั้นเนี่ยครับในแต่ละปีเนี่ย ฆ่ากันระหว่างกองทัพ ทหารตำรวจ กับกองทหารปลดแอก ลองไปดูจำนวนศพวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนสิครับ พันบ้างต่ำกว่าพันบ้างในแต่ละปี ในเทือกเขาลำ